ปั๊ม
สวัสดีครับทุกๆคน ยินดีเข้าสู่ช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขง ชาแนล นะครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึง ปักธงชัยเนาะครับ ตอนนี้น่าจะออกจากปักธงชัยแล้วเนาะกำลังจะขึ้น เขาวังน้ำเขียวนะครับ ทุกคน นะครับ ตอนนี้ก็ บรรยากาศ สองข้างทางนะครับ ทุกคนสวยงามมากนะครับ อานนท์ลุ่มน้ำโขงก็ จะให้เห็นบรรยากาศสองข้างทางด้วยเนาะ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศสองข้างทางนะครับ ทุกคนกำลังจะขึ้นเขานะครับผม ครับทุกคนให้เห็นบรรยากาศสองข้างทางเนาะก่อนจะขึ้นเขาครับทุกคน
เอียงเอียงแล้ว
ตอนนี้ ตอนนี้ก็
เขาปัก
บรรยากาศอึมครึมนะครับ เขาปักธงชัยนะครับทุกคน
คดเคี้ยวยาวสิบกิโลเมตรนะ
เออ
ระยะทาง
นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทุกคน ความสวยงามสองข้างทางนะครับอานนท์น้องผงไม่ได้ขับรถนะครับ ทุกคนนะครับ เป็นแม่บ้านขับเนาะ ถ่ายได้นะครับปลอดภัยนะครับ ครับผมก็ให้ดูบรรยากาศสวยๆข้างทางนะครับ เนาะอานนท์โขงก็ให้เป็นดูเป็นระยะเนาะ เนื่องจากมันดูเยอะไม่ได้ครับทุกคน <laughs> นะครับ ก็ในระหว่างเดินทางก็จะมีถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เห็นเนาะความสวยงามของ ป่าไม้นะครับสองข้างทาง นะครับ อันนี้คือเขาเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เขาเลยนะครับ เขาบอกว่าความยาวของเขาอยู่ที่สิบกิโลเมตรนะครับ
ไม่ใช่
ขับรถไม่เกิน
ระยะทางคดเคี้ยวอ่ะ
หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ระยะทางคดเคี้ยวอยู่ที่สิบกิโลเมตร
เออนั่นแหละเขาอะนั่นเขาสูงเลยนะครับ ทุกคนนี่ นะครับนี่นะครับ ไม่ให้ขี่เร็วนะครับ หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับห้ามขี่เร็วนะครับเพราะว่าเขาจะมีบอกอยู่แล้ว นะครับสองข้างทาง สวยงามมากนะครับทุกคน
คดเคี้ยวเที่ยวไหล
ครับผม ก็
พ่อพ่อตัวเองจะไปก่อน
ตอนนี้ก็มีฝนโปรยปลายนะครับ น่าจะตกก่อนหน้านี้แล้วเนาะ ครับทุกคน พยายามจะเก็บบรรยากาศสองข้างทาง ให้ทุกคนได้เห็นความสวยงามเนาะ เขาให้ลงเกียร์ต่ำเนาะทุกคันเลยนะครับดู นะครับ บรรยากาศสวยๆ ครับผมก็ตอนนี้ก็ขึ้นเขานะครับ หูเริ่มอื้อแล้วนะครับทุกคน <laughs> เพราะว่ามันขึ้นสูงเนาะขึ้นสูง ที่นี่ก็คือเขตเขาใหญ่แล้วแหละครับ ทุกคนเขตเขาใหญ่เนาะ เขาใหญ่นี้ก็ รอยต่อกันสามจังหวัดนะครับ ทุกคน นะครับนครราชสีมานะครับ ฉะเชิงเทราปราจีนบุรีนะครับ เป็นเขาที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับ ทุกคน
นครราชสีมาปราจีนบุรี
โอเคครับ เก็บบรรยากาศสองข้างทางให้ดูนะครับ
ก็อยู่บุรีรัมย์
เขตเขาใหญ่นะครับ ใหม่นะครับ ทุกคนข้อมูลอาจจะไม่ครบเนาะ
อันนี้ข้อมูลของ
นะครับสระบุรีนครราชสีมานะครับปราจีนบุรีนะครับผมเขาใหญ่นะครับผม
ข้อมูลของอานนท์ลุ่มน้ำโขง
โอเคนะครับ
ฉันอยากรู้รายละ
ตอนนี้เก็บบรรยากาศสวยๆนะครับ ข้างสองข้างทางเนาะให้ดูนะครับผมโอเค
นะ
ครับผมคลิปนี้ก็ฝากทุกๆคนไว้เนาะ
ชอบ ชิมินะ
คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับ ทุกคนอนุมโขงก็จะมาทำคลิป ให้ทุกคนได้ดูเนาะ บรรยากาศสองข้างทางเนาะครับ ให้ดูนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ให้ทุกคนได้เห็นความสวยงาม นะครับ ตอนนี้ก็ เริ่ม เริ่มจะหูอื้อแล้วทุกคนนะครับ
จุดสูงสุดนะเนี่ย
เออ
ตรงนี้จุดสูงสุด
อ่ะให้ดูอีกนะครับ เริ่มหูอื้อแล้วทุกคน นะครับ ความสวยงามของเขาใหญ่นะครับ ในอดีต ที่ทางยังไม่เสร็จเนี่ย ทุกคนถนนยังไม่เสร็จเนี่ยโอ้โหน่ากลัวกว่านี้อีกนะครับผม ครับ สวยงามวิวสวยงามวิวทิวทัศน์สวยงามมาก ครับผมก็ อนุมโขงก็ได้เก็บบรรยากาศสองข้างทางให้ทุกคนได้เห็นความสวยงามในระหว่างการเดินทางนะครับกับระยองเนาะ อนุมโขงก็ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบแปดใช่ไหม วันนี้วันที่สิบแปดนะครับ พรุ่งนี้ก็สิบเก้าอนุมโขงก็ต้องทำงานนะครับก็เลยต้องกลับมาก่อน กำหนดนะครับกลับมาก่อนเพราะว่า งานก็สำคัญนะครับทุกคนงานก็คือเงินนะครับ ที่จะได้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเราเนาะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันสำคัญด้วยกันหมดเลยครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นครอบครัว นะครับ หรืองานสำคัญด้วยกันหมดเลยเพราะฉะนั้นแบ่งเวลาให้ถูกนะครับทุกคนคลิปนี้ก็ พักไว้แค่นี้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ครับผมฝากช่องอนุนน้ำโขงด้วยนะครับผมสวัสดีครับ